อืม
อดสบายนะเห็นแล้ว
เรามาเราต้องไปเรียนถ่ายภาพ
อ๋อ
ไม่ได้ไป
ครับมื้อนี้มา
เออเห็นคนแสบ
ไม่ เดี๋ยวจะเพิ่งไล่สดจี
ก้อย
คุณเปิดคุณต้องเปิดไฟฉายไปพร้อม
มันมันอยู่บางอย่าง
แล้วคุณก็ไลฟ์สดไปด้วย
มาก้อยเด้อค่ะก้อยเอาพยาบาล
ก้อยก้อย
ๆไม่เห็นเอาได้แก้วคุณสถิต
เอาเลย
ก้อยก้อย
แก้วผมไม่เห็นเอา
เอาสถิตเถอะเพิ่นเบิ่งเนาะน้อง
มื้อนี้ก้อยครับก้อย
เอาเขาติดก้อย
พยาบาลเรากำลังหาอยู่นั่น
เบิ่งนี่ก้อยก้อย
เอาเขาไล่สดที่ก็นั่งพับเพียบ ที่ไหนนั่งคัดสมาธิแต่พอไล่สดนั่งพับเพียบปั๊บเลย
เอาใหญ่กับหัวจักเจ้าของอยู่นะเขา
เราต้องเราต้องหมายถึงว่าต้องเปิดไฟฉายไปนั่มเราไล่ไปนั่มมันจังแมน
อ๋อ
เออใช่
อ่าเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู
แก้ว
เกี๊ยวขมนี่นะเกี๊ยวขม
แก้วขมตุ่มนุ่มแซ่บ
แก้วขมต้มแซ่บ
อืม
เอาไปหาประกันมาที่วะ รุ่นน้องผม เล่นแล้วว่า
อัน อันไหน
อันเดียวว่า
อ๋อ
ไอ้ที่มาบ้านไปรุ่นน้อง โอ้ยเงินเขาไปอยู่กับบัญชีพี่น้องเด้อ
ใส่ใส่มือไปยังนั่นจะใส่มือข่อย
สิไปอ่านกินบ่ได้ดิเห็นบ่
ขอลองคือกัน
อ่า
ใส่มือ
บอมากกับเดใส่มือเขา
แน่จะโสกัน
บ่ได้เข้ามัน
เออเอาว่างไว้แต่ละเดี๋ยวสิจัดการ
ขอหอมเนี่ย
เธอเอิญเธอเอิญไม่ยี่ข้องไม่ยี่บ้านมาในสัวมาจุแก้ว
แล้ววันไหนวันวันกำลังหุงเนื้อย่างกับยังตั้งหุ่น
พ่อแม่ไปยัง
บ้านตาล
โอ้ติ
เอาแล้วย่างเนื้อตีหัน
เออปิดแล้วปิดแล้วคนละวันคนละวัน
อยู่หุ่นย่างเนื้อ
อันนั้นวันน่ะแล้ว
อันนั้นวัน
อ๋อคือว่าก้อย
ขึ้นแล้วเราบอกไปต้มเอาเยอะไปเจ๊กี้จะต้องไป
อังคารอันนี้วันพุธ
บัว
เอากับเมียกันล่ะ เจ้าไปขึ้นซอยแล้วจะต้องไปเอาหมอไป้
แล้วพี่ โอ ยกะสิเพิ่นสิกล้ากายใหญ่ไปเนาะสูเห็นเราขึ้นอยู่เนาะ
อ่ะ อันนี้ก็สั่งว่าเนี่ยกำลังสิกินอะไรเอี่ยนี้บัดนี้กลับมาอีกรอบนึงบ่ยังหยังแล้วอาสบายใจ
บ่พูดถึงว่าจะเอาหมอไป
เป็นแผนของผมเองบอกไปเลย
เอาขอยว่าคนซื้อหอมมา
ไอ้เจ๊เป็นแผนผมเองครับบอกให้นากาบอกเป็นแผนผมเอง
เออ ใหญ่ไปให้อยู่เห็นเล่าใครใหญ่ก็ได้ไปให้ซอยเล่ากับแม่ผัว
อ่าเสียงนี่
กินน้องห้องนี่ก็แซ่บแล้ว
เว้าในแม่บัดผมมาแล้วเศร้าเว้ารถนะวัดกันได้โอ้ย
เกี๊ยว แดงจึง
เดี๋ยวเราไปตัดคลิปเอา
มาตัดตัดคลิป
เดี๋ยวเราไปตัด ใช่ไปไป
เราสิเว้าเองเราสิของเราเอง
อ๋อ มักโอ้โหโอ้โหนี่แม่
ขมขม เออโอ้โหพอแล้วโอ้โหพริกพอแล้ว
เออให้เราบอกเอง
แน่นึกว่าจะมาทวงกันเจ้ย
ไหนนะ
เอาป่นเอาป่นคั่วมาใส่
คือถ้วยถ้วยที่กินกับถ้วยที่เอาคนละอันเลยครับถ้วยที่กินอีกอีก
เออ
อ่า
สำเร็จรูปแล้วไอ้ถ้วยสู้
อ๋อ ครับ กูกำลังปรุง
เจะเป็นรูเจะเป็นตามันตาไว้ดีเด้ใหญ่ นางเงินที่ใดใหญ่นางคาตมาใหญ่พับเพียบเห็นไหลสดมากเนาะ
ไล่สวนนางพระเพียรแป๊บเลย แล้วไปสู้ของไงเลยเขาว่า หากินบ่ได้เลยฮะ
บ่ได้แดกเลยเข้าวันนี้
โอ้ยนางเขาว่านางตะมาดนาหมอลำเอาขวดยัดซะก่อนเหรอเขาว่านาง
เออ เออ
อ่า
เท่ๆแล้วว่าเว้ย
เจ้
แน่นอนนะ
เป็นไดมึงบ่วะ
อ่า
อ่ามึงต้องลงกุดจักสองคนกู
ไม่เหลือ
แน่นอนแน่นอน
วันผู้เดียวได้ลงกุดสองคนต้องบ่ได้บ่
บ่
แล้ว
หั่นหอมหั่นหอม
อืม
ท่านหอม
อันหอม
ขอจูบ เมื่อไปได้กระดมเอา
อันหอม
อันนี้หอมอ่ะ
เดี๋ยวผมผ่าน
นี่นะผ้านี่ใช่เจ็บหน่อยแสบๆกินแก้วกินห่อนเท่านี้ละเอียด
อ่า
เออ เอิ้นพี่
จอยจุ
นั่น นั่น
อ่ะต้องพากผมเคยเห็นคนทำกับ
นั่นไปใส่
เป็น
เอาไปเอาแนวแก่บ่
เจียวบ่ครับที่เฮ็ดแบบนี้ครับผม
บอกว่าสิบอกเอิ้นยายคล้องมากเลย
ตะกี้โคตรเหงาผมพาสอนสินะครับผม
อืม อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่แม่นคนเด้เพิ่นเพิ่น
บอกพยาลั่นมานะ ไปบ่แก่ไม่เห็นจังได
อ่ะเดี๋ยวเอาไหมครับแปลไหมก่อน
อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่แม่นคนเด้ครับ
ว่าอะไรก่อน เพื่อน โอ้ตายทิมเชื่อๆอุ้ย
เพิ่นเพิ่น
มุกนี่สายรอครับ
เพิ่นเพิ่นบ่เป็นคนเลยเต้
ถ้าเพื่อนว่ามันบ่เป็นเฮา
เพิ่นเพิ่นกับเพิ่นบ่บ่แม่นเฮานำ
บ่เป็นคนพร้อมบ่เป็นคนบ่บ่บ่
เพิ่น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 คมคม
เจ้าเจ้าบ่คือคนเลยเนาะ
เออ เพิ่นเพิ่น
เพิ่นเพิ่นแล้วเฮาก็ จักสิ้นหนึ่ง
เอ้าอีหลีบ้านน้องแปนบ่เคยเห็นจังซี่ นะ บัดนี้ใส่น้ำ แล้วหอมใส่สุดท้าย
ห่วยสุดท้ายติมันจะบ่เต็มก่อนติ
ครับ บ่แม่นดมก่อนเด้มันดมมันเลียมันหยังแล้วจังซี่นะ
อ่า
ก็จังใส่หอม
น้ำน้องกันเลย
ครับคือหอมนี่คือสุดท้ายแล้วล่ะ
อ๋อ
ครับผมลงในไหลหลานมันเสียงหลาน
หอมหอมก่อน
เจ้าได้อยากได้บ่
เอาใจมือมันจะบ่เอาหนาวะติ
เออ
เจ้าอยากได้ยอดไล่บ่เต้ เจ้าอยากได้ยอดไล่บ่
จะได้บ่
พวงมาลัย
เห็นว่าอยากได้ยาเอาคอนเทนต์ว่าผมว่าเนี่ย
เอาข้าเห็น
หูหมดว่าสิเอาจังได๋หูหมดเออมันเอาทันตัวเขาว่า
อ่า
มันเป็นคอนเทนต์อาจจะเกิดจากไม่ตั้งใจ
ใช
กับคอนเทนต์เกิดจากตั้งใจครับ
่ เออ
อ่า
บังเอิญว่าตั้งใจ
บ่เกินนั้น
เออ
ซื้อเนื้อสองโลเดี๋ยวสี่โลนะ
แม่
สองร้อยหกสิบบาท
เขาแถมเขาแถม
สองร้อยหกสิบบาทว่าเดิน
อย่าคล้อง มามาพร้อมแล้วจูเอิญพญานันมานำเด้ออย่าว่าบ่มา
เออ
จ้า
มาเดี๋ยว
บัดนี้
พญานัน
นี้มา
จูเด้
มามา
เดี๋ยวนี้
อ
มาเดี๋ยวนี้พญายฟันกำลังนี่มา
ไอ้นั่นน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้นั่นเห็นเราไปทางเรา
ฟังฟังจะมาเอิญพญานัน
ไอ้นั่นที่เห็นไปทางเพจบอลนั่นเขาเลยเรามาหรอบ่ คือว่าค่อยเสียเอามันค่อยเสียตัว
มามาพญานันพญานันเมื่อหรอคะว่าเบียร์ไปเอาไหม
ตายจริงนาง
พ่อละล่ะกินข้าว
ยังอยู่เอาหยังเอาหยังจะเอาหยัง
ต้นโดนไม่กินยังไงนี่มีมั้งไงนี่
ฮะ
อ้าว เคยเห็นว่าเกลือนี่สินะว่า
มามาเออมาเดี๋ยว
อืม
เกลือนี่
นี้เลยละหามเนี่ย
เดี๋ยวพงพัน
เกลือ
ละกะมา
กับพญาสามาพร้อม
นี่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิญเขาเห็นประพันก่อน
เขาต้องบดละเอียด
อืมอืม
บ่ละเอียด
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเวลาเขาเฮ็ดมันสิเฮ็ดมันสิเข้ากัน บ้านเฮาใส่เล่นวะ
เนี่ยงอะนะเอาไปไว้
มันสิบดจักหน่อย
พ่อบ่พ่อกินบ่
อ๋อ
วันนี้เราได้วานพ่อยันนันวานอีหยังเกาะเลี้ยเท่าไรเกาะเลี้ยน อันเลี้ยสามโลผมให้สองโลครึ่งเอาบ่ครับเอา <coughs> ว่าสั่งแล้วแถมไปมาแปดสี่โล
สองร้อยหกสิบป่ะ
เพิ่นเพิ่นแล้ว
ไม่ขึ้นบ่
สามร้อยสามร้อยยี่สิบสองหก
ฮะ เย่คือเพียงเจอบ้านนี่
เอออยู่ใส่สองหกเลย
กองกลางมันสองร้อยหกสิบครับ
อยู่ใส่กองกลาง
ใส่แล้วเฮา
กลางครับ
ก็ไปซื้อเอาก็ก็กลางอยู่ค่าน้ำมันไป
ใส่แล้วนี่บ่จุ
ครับ
อีกสามร้อย
นี่เด้จุแม่ตานี่เด้
โอ้
จุเลย
ดูผ้าบ้านมันงามให้เพิ่นดูเลย
นี่เด้เอาอีกว่าฝานไหน
เสียเปรียบหมู่เด้อถือกล่องเลย
อ๋อยายต่อยไปประกวดงัวมาสิ
กล้วยกล้วย
เนี่ย
เว้ย
ไหนที่หนึ่ง
ไอ้ที่นึง
เอาใส่ผักซี่บ่เสียหน่อยบอลมาใส่ผักหอมแมันบ่
ตัวที่หอมน่ะ
เออ
ใส่
ฮะ
ใส่
เจ้าบ่ผักซี่เล่าแม่เจ้าสิอ้อมไหม
บ่เหลวบ่ใส่โอ้เห็ดตะแก้วน้องเอา
เจ้าสิตัวเจ้าสิตัว มามาพญายสาเด้พร้อมแล้ว
เขียนล้วนให้เราจะไป
อย่าวัน บ่บอก อย่าวัน
มันจอบฟังอยู่
บ่ทันดิ บ่ทัน
เออ
ว่า
ได้ขอโทษอยู่ไหม
พญายสามาพร้อมแล้วกำลัง
บ่โอ้
มีเพิ่นว่าจังซั่นเอาคอนเทนต์เนาะสิบ่ฟ้าวแท้
เขียนหน่อยกำลังอยู่ โอเคตาวันก็มาแล้ว
นั่นน่ะได้คอนเทนต์ละเด้
โอ้ตายแล้วคุณนะ
เฮ้ยมันแสบ
โอ้ข่อยบอกแล้วอาบน้ำ
คุณอาผมบ่ใส่ผมจะเป็นส่วนนะครับ
เย่
ข่อยว่าไปย่อ
ใส่
บึ้ง
เขาซอยพอน้ำแน่ได้ข้อสอบอยู่
ผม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 ซิดเอา
จีดเลย
ครับ
อืมหลายแสบหลายแต่เนาะเนาะ
คุณนายเอา เดี๋ยวน้ำปลามาให้
นายบ้าน
เฮ็ดเจียวหรอมาเฮ็ดอัวให้เฮ็ดนั่นแล้ว
ขันบ่เกินขัน
มาเฮ็ดอูกับว่าได้เฮ็ดอัวพะนะ
ขันห้าไร่เที่ยวนี้บ่เกินสามไร่ผมมันกระทืบผมเลย
เออมาเฮ็ดอัวใส่
สามไร่